สวัสดีครับ ผมชื่อนายภานุศักดิ์ อภัยโส อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนเรณูนครวิทยานุกูล แผนการเรียนวิทย์คณิต โครงการห้องเรียนพิเศษ Gifted Pre-Engineering ผมมีความสนใจที่อยากศึกษาต่อในคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ เนื่องจากผมมีความฝันตั้งแต่ในวัยเด็กครับ ผมมีแรงบันดาลใจเป็นคุณน้าที่ประกอบอาชีพวิศวกรการบิน พอผมขึ้นมามัธยม ผมก็ได้เข้าร่วมค่ายหุ่นยนต์ที่โรงเรียนได้จัดขึ้นครับ ค่ายนี้ให้ผมได้ลงมือทำหุ่นยนต์ด้วยตัวเอง ทั้งออกแบบหุ่นยนต์ ทั้งตัดชิ้นส่วนหุ่นยนต์ และประกอบหุ่นยนต์ครับ หลังจากที่ผมได้เข้าค่ายนี้ทำให้ผมรู้ว่านี่แหละคือตัวตนของผมจริงๆ สิ่งนี้คือสิ่งที่ผมชอบและผมรัก และผมมีความสุขมากในการทำสิ่งนี้ครับ จากนั้นผมก็ได้เข้าร่วมชุมนุมหุ่นยนต์ครับ และผมได้ศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องหุ่นยนต์ต่อ จากนั้นครับผมได้ประดิษฐ์โครงงานวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับหุ่นยนต์ หนึ่ง คือหุ่นยนต์เก็บขยะบังคับมือทางไกลครับ สอง หุ่นยนต์ถูพื้นอัตโนมัติลดไวรัสโควิด สิบเก้า ครับ และ สาม หุ่นยนต์ดับเพลิงอัจฉริยะลดมลพิษทางอากาศครับ จากนี้ผมก็ยังได้แข่งขันหุ่นยนต์ทั่วประเทศครับ ทั้งหุ่นยนต์บังคับมือและหุ่นยนต์อัตโนมัติ ทั้งระดับชาติและระดับนานาชาติครับ จากประสบการณ์เหล่านี้ทำให้ผมมีความสามารถอย่างเช่น การต่อวงจรไฟฟ้าเบื้องต้นครับ และการออกแบบหุ่นยนต์ การประดิษฐ์หุ่นยนต์แบบงานแฮนด์เมดครับ และการเขียนโค้ดหุ่นยนต์ผ่านคอมพิวเตอร์ครับ และผมยังนำความรู้ที่ได้ไปถ่ายทอดต่อให้รุ่นน้องในชุมนุมครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด สาเหตุที่ผมเลือกวิศวกรไฟฟ้านะครับ ผมมองว่าวิศวกรไฟฟ้ามีความต้องการในตลาดสูงครับ เนื่องจากเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างก้าวโดดในปัจจุบัน ต่างก็ใช้ระบบไฟฟ้ากันทั้งนั้น ตัวอย่างเช่นรถไฟฟ้าครับ ในอดีตที่ใช้น้ำมันเป็นเชื้อเพลิง ปัจจุบันก็เปลี่ยนมาใช้เป็นไฟฟ้า แถมยังมีข้อดีมากกว่าอีกมากมายครับ ผมจึงเห็นโอกาสในสายอาชีพนี้ และผมมองว่าสายอาชีพนี้มีโอกาสตกงานน้อยและมีความมั่นคงสูงครับ ขอบคุณครับ